ทาซาน ทาซานโอ้ไม่นะเราหลงอยู่ในป่า ทาซานทาซานทาซานอยู่ไหนทาซาน ไอ้ทาซาน
ทาสัน ทาสัน โอ๊ย ถุงมือบ้านทาซาน ทาซานอยู่ไหน ที่นี่มันอันตรายอันตรายถึงที่สุด
เดี๋ยวพวกเราเป็นใครอ่ะ
ฉันคือเจน
หยุดนะจักรแลน
ฉันคือเจ
ฉันก็คือเจน
น
ฉันเวอร์ชันดิสนีย์
ฉันเวอร์ชันใจแตก
ฉันเวอร์ชันเวิร์กพอยต์
เดี๋ยวทำไมมีเจนสี่คน
ฮะ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้จบแล้วเรื่องคนแย่งกันเป็นเจนฉันว่าแกแต่งทาซานเอาก็พูดกันตรงๆเลย
ฉันไม่เหมือนแล้วเนี่ย
ทาซานแบบ drag อะ
อ่ะเหมือนลิงแล้วตอนนี้
เฮ้ย
เอาละค่ะตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
สวนสัตว์เปิดเขาเขีย
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ว
ก็มาป่ามาเขาทั้งทีกระเทยก็ต้องแต่งเป็นเจนจากทาซาน
อ่า
เพราะเราจะมาตามหารักแท้ของเราที่คือทาซานนั่นเอง
แกว่าจะมีทาซานจริงไหม
มีแต่ว่า challenge ของเราคืออะไรรู้ปะวิ่งหนีลิงบาบูนโหนเถาวัลย์ยักษ์
เออ ไม่โหน
ตื่นเต้นอะหลังจากที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยปิดมานานตอนนี้เขากลับมาเปิดแล้ว
ตื่นเต้นเหมือนกันเทปนี้พี่นัทพูดเยอะ
โอเทปที่เราจะไม่ได้พูด
ไปไหนมา
ก็อยู่แต่เทปนี้สัญญาว่าฉันจะพูด
ขอบคุณนะ
เออ
เออ
ไปได้แล้วเพื่อนง่วงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาทาซานกันเลยดีกว่า
แกมีเถาวัลย์น่ะ
จะโหนดิ
แกว่าทาซานจะอยู่ที่ไหนของเขาเขียวสัตว์เปิด
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เขียวเขาเปิดอะไรมึงอ่ะ
แกว่าทาซานจะอยู่ที่ไหนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อยู่กับเสือ
แกว่าถ้าฉันเข้ากรงเสืออะเสือจะงงปะ
ว่า
เสือกัดผิดอะดูว่าขา งับ
ถ้าทาซานมีสี่คนเราจะไม่แย่งกัน
ปังมาก
แต่ถ้าทาซานมีคนเดียวใครจะเป็นคนได้ไป
ฟังนะมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วไม่มีแฟน
ฉันมีแฟนตอนไหน
ฮะ
แกจะให้เพื่อนไหม
ไม่ให้ก่อนไปค้นหาทาซานเราไปดงดงอะไรนะ
ดงอะไร
ดงอะไรนะ
ดงบางชิงกี่
sorry sorry sorry
คนละเพลงปะ
แล้วซุปเปอร์จูเนียร์ปะ
เออ
ไม่จะไปดงอันนี้แพทบรู
แมวน้ำ
แมวน้
รู้ทำไมพูด
ปอ
คือแมวน้ำเนี่ยจะร้องไงรู้ปะอุ๋งอุ๋งอุ๋ง
ใช่หรอไม่แม่เราไม่ได้ร้องอู่
เอาร้องไง
เอาร้องว่า
โอ้โหเหี้ยคิดไม่ทันเลยกูเล่นก็แป้งอีก
ไม่แป้
อ่ะรอเราเดี๋ยวช่วยขับมา
พี่สาวปังเสมอปังวะ
มามา
แม่น้ำร้องว่าบุ๋งบุ๋ง
เมา
แม่น้ำร้องว่า
ต้มหม้อเหรอบุ๋ง หนูต้มหม้อเหรอ
เออ
มันบุ๋งอ่ะ
บุ๋งบุ๋งเวอร์
บุ๋งบุ๋งต้มหม้อเหรอลูก
แม่น้ำร้องว่า
เอ๋ง
อย่างเช่น
บูนี่ได้
อาแต่ความจริงแล้วแม่น้ำร้องว่า
แง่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  อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้อ่ะแมวดาวเราว่า
ป๊อปปี้แล้วเราปีกาแต่แมวน้ำปุ๋งปุ๋งไม่มี
ไม่มีอันนี้เลยไม่เป็น
อันนั้นตัวหมอ
เธอเศร้าจะไม่ใช่สายครีเอทีฟอ่ะหยุดเถียง
เออ
ไปดูว่าแมวน้ำจริงๆร้องยังไง
เช่น
โอ้
เฉลยไปถึงแมวนะเป็นใบดอกชดไม่ร้อง
เป็นไรคะ
มันจุกจุกเสียดเสียดท้องไงไม่รู้ว่า
ไม่ได้ขี้หรอ
เออ feel นั้นปะ
ของเออ
เออมันอึดอัดอ่ะ
ก็แกกินแล้วแกไม่ขับถ่าย
เออ
หรอ
แต่ฉันอะไม่จุกเสียดเลยเพราะฉันพกนี่มา
แกเขาว่าได้
เฮ้ย พอค่ะเพื่อนจุกเสียดปุ๊บฉันเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่นัท
โซสโนพลัสตัวช่วยของการแบบขับถ่ายสบายพองมั่นใจเรื่องของหุ่นถึงแม้ว่าฉันจะกินแรงพวกแกอะแต่ฉันพกสิ่งดีๆมาให้พวกแกนะเว้ย
แกเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนรัก ลาฉันรักแก
ฉันพกโซสโนพลัสมาเพราะว่าเวลาเจอทาซานอะฉันหุ่นดีเขาจะได้ชูดฉัน
อ๋อ
พูดอย่างเดียวไม่ช่วยค่ะนิสัยด้วย
คนดูรู้ว่านี่แต่ใครแรงเนี่ย
นิสัยหล่อนนะเม็ดมันขี้
ฉันจะกินเหมือนขี้เพราะฉันขี้ตลอดเพราะฉันกินโซสโนพลัสแต่ฉันลืมล้างก้น
โอ้ย
อุ้ย
อีโปโป
ยายแค
ฮะ
ไม่เรียกให้ยายแคดู
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แล้วฮิปโปไม่มีขาเต็มเลยอ่ะดูดิ
นั่นมันปลา
นั่นมันปลา
อันนี้คือควีน
อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยจระเข้เหรออะไรอ่ะ
ไม่ใช่จระเข้
เคยแมนเคแมน
โอเค
ปกติอ่ะอีตูจะตัวกลัวจระเข้แต่ถ้าเป็นเคแมนเนี่ยเฉย
ไอ้ตูนมาดูไอ้ตูนมาดู
หล่อนมันไม่ใช่จระเข้
กลัว หล่อนแล้วสักไหมอ่ะ
ใกล้อันนี้ต้องจริงปะ
น่ากลัวมากอีดอก
ทำไมชีอย่างเงี้ย ชีเหมือนขี้เกียจ
อ้าวกลับแล้ว
น่ารักมาก
น่ารักมาก
ไวมากมันว่ายน้ำไวมาก
หลังโชว์จบนะคะเมื่อกี้เห็นเขาแบบว่าให้โยนเงินลงไปได้แล้วน้องโลมาเอ้ยน้องแมวน้ำเนี่ยจะเอาเงินไปให้พี่เขา
จริงปะเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยไม่จูบ
เก่งมากขอบคุณนะคะ
ตบมาได้ตบมาได้
เห็นไหมสรุปแมวน้ำร้อง
แต่มึงร้องบุ๋งบุ๋งอะบนรถอ่ะ
เออ
ร้อง
มันมี part นั้นแต่มันไม่ได้ร้อง
เออ ลองน่ากลัวจัง
แมวน้ำทาซานอยู่ไหนอ่ะ
เวลาเราคุยกับสัตว์อ่ะมันต้องคุยเป็นภาษาเพลง
เออ
เอาเลย อีกแล้วเหรอ เอาสิ
แมวน้ำ ทาซานอยู่ไหน
แล้วถ้าแมวน้ำทาซานอยู่ไหนภาษาจีนอ้าวบางคนดูดิสนีย์เวอร์ชันจีนนะ
เออ แฟนคลับชาวจีนเขาดูอยู่
ไป
น้ำกวยปลาถึงตัวสวย
เออ
เอ้ยเลิศอ่ะ
อันทา
ไม่รู้ เจ้าจับมันตีที่แค่ไม่บอกนี่เจแม่น้ำ
แมสเหม็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนรู้ไหมคะว่าแม่มะลิเนี่ยเป็นฮิปโปที่อายุนานที่สุดในโลก
แอบพูด
เรียกว่าอายุยืน
ใช่จริงๆอายุฮิปโปอยู่ได้สี่สิบปีแต่ว่าแม่มะลิอยู่มาได้ห้าสิบหกปี
อุ้ยแล้วเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของแม่มะลิด้วย
อ๋อ
เรามา happy birthday นางมา
เขาไม่ได้เชิญ
เขาไม่ได้สนฉันไม่สนิทแกสนิทแกร้องเลย
เออแกสนิทแกลองให้หน่อย
มันมีสองอย่าง รู้ว่าตัวเองไม่ตลกแต่ก็ฝืนอะไรเงี้ย
อันนี้ตลก
อุ้ยเดี๋ยววิกูลงไปเดี๋ยวมันกินอีก
อันนี้ไงเราหาเลยไหมว่าทาซานอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ในท้องแม่มะลิละ
อ้าวแล้วทาซานอยู่ไหนอ่ะ
ทาซาน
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 ทาซานแกอยู่ไหน
ทาซานทาซานแกอยู่ไหน ว้ายยีราฟ หลอกควาย
สบายดีจ้าหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควายอ่ะนิสัยเงียบแฮชแท็กนิสัยเงีย
ยี่ต่างเงียบ
บ
กูอีกแล้วเหรอ นิสากินแรงกูก่อน
เออ มึงรู้ มึงรู้เนี่ยเราอยู่นี่กันเจ็ดวันแล้ว
อุ้ยอะไรอยากทำไมอยากอะไรหลอกควาย
ไม่มีอะไร
ไม่ไม่ใช่คือไม่ได้
สบายดีจ้าหลอกกี่ครั้งแล้วก็ยังเป็นควาย
เออฉันอยู่ข้างแก
เออ
จบนะ
กระโดดหยงเลย
คือเมื่อกี้ฉันไม่ได้หันไปมองแต่แค่ฉันคิดถึงแกฉันเลยขยับมาหาเออขอกินน้ำหน่อยอะไรเงี้ย
คนดูรู้
รู้ว่า
ใครเป็นควาย แล้วเราก็ถึงโซนแอฟริกานะคะที่มีทั้ง เอาจริงๆปกติน้องจะมาใกล้กว่านี้ได้แต่ว่าช่วงนี้แบบโควิดอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าให้งดให้อาหารสัตว์ก่อน
อ๋อ
แกตามหาสิว่ามีไหม
เออ
รังไก่อ่ะ
ยีราฟทาซานปวดฉันอยู่ไหน มันไม่ตอบ
แกจะไปตอบถูกได้ไง
ตูนน้ำลายไหลทำไม
อีนัทตัวยาวขายาวเหมือนเป็ดเลยตีพ่อล่อแม่เหรอมึงอะ
หันมาสิอีบาป
สรุปที่นี่ก็ไม่มีทาซาน
ไม่มีพี่นาท
ไม่มีเอาจริงปะหนูว่าหนูแบบเริ่มได้กลิ่นละว่าเขา
อะไร
โหกล้าสูดลึกเข้าไปอย่างนั้นเลย
ดม กล้าสูดลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อหนูก็กินทาซาน
เออนั่นแหละกลิ่นทาซานคือเขาอยู่แถวแถวนี้แหละ
เออ
อีกไม่นานหรอกเราจะเจอเขาแต่เขา ฉันไม่ใช่ทาซาน
ฉันตามหาทาซานต่อ ทาซานโอ้ยหมวกหล่น
มึงรู้ปะรายการเราอ่ะมันคือเรียลิตี้นะ
อืม
นิสามันเลยจะจริงสักอันสักที
จริงๆคนกดโหวตมาเยอะแล้วให้นิสาออกแต่ไม่ยอมออก
เราไปตามหาทาซานดีกว่า
ไปตามหาทาซานเถอะ
อันนี้ก็จริงเกิน
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อัง เอียงฟ้าสว่างสวัยอันตรายไปทุกที่
มันสะดุ้งมันสะดุ้งเอียงแค่มึงมันสะดุ้งเอียงแค่
มันมองว่าอิ่มได้หลายเดือนอยู่นะ
ถ้ามันอ้อมมาตรงนี้ดอก
มันอ้อมมาได้ปะ
ได้
คุยกันดีๆก่อน อย่าวีน เดินจนเหนื่อยแล้วพี่นัทไม่เห็นเจอทาซานเลย
เออ
มีอีกวิธีหนึ่ง
เออ
ขึ้นรถปะ
หา
เดี๋ยวฉันขับเองพร้อมแล้วไป
ขึ้นสะพาน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา กลับรถ ใครสั่ง กูงงหมดแล้ว แรงอีก แรงอีกขาหน่อย
ไม่รู้อะไรตัดหน้ารถฉันน่ะ
หรือว่าจะเป็น ทาซาน
อุ้ย
แม่แมว
อุ้ย
เป็นไรไหม
ทาซานที่เราตามหา
ใช่เปล่าอีนะ
ลำบึกมากเลยอ่ะ
แกดูคนทาซานดิ ฉันคือเจนตัวจริง ฉันคือเจน
ฉันคือเจนค่ะฉันจะผ่านฉันคือเจน
กติกาการแข่งขันให้พิธีกรทั้ง สี่ คนถ่ายรูปคู่กับทาซานหนุ่มหล่อสุดฮอตพร้อมโพสท่าให้เหมือนเจนกับทาซานมากที่สุดใครที่ถ่ายออกมาได้ถูกใจนักท่องเที่ยวในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมากที่สุดเอารางวัลและชนะไปเลย
อ๋อ
แบบนี้นี่เอง
เออ
ฉันต้องชนะแคมเปญนี้
ฉันต้องชนะเหมือนกัน
พอผู้ชนะจะให้ทาซานอ่ะป้อนข้าวป้อนน้ำเหมือนเป็นอัมพาตเลย
เอาเลย
แกปึกแก่อะ
เอาละ ออก ออก ออก
อ่ะ
คนแรก
ฉันสวยมาก
อ่า
เออ
คนสองโปโปถึงอ่ากูคน
คนแพ้ได้
ฮะ ฉากหนึ่งที่หนูชอบมากคือฉากที่แบบพระเอกอยู่กับนางเอกก็จะเป็น reference ประมาณนี้ ซึ่งในเรื่องทาซานหนูรู้สึกว่ามันโรแมนติกหนูชอบฉากนี้มาตั้งแต่เด็กเลยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้จะมาจำลองฉากแบบเหล่านี้กัน
เหมือนลิงกับทาซาน ไม่เหมือนเจนค่ะไม่ใช่เจนตัวจริงขอบอกไว้เลย confirm
ไม่ได้บูลลี่นะ
อืม
เหมือนอุ้มผู้ป่วยเบาหวานขึ้นเตียงอ่ะกูพูดเลย
แต่มองตามองเขาอ่า ไป ฉันว่าท่านี้ปังกว่า ที่อยู่เฉยๆใช่ปะ ฉันต้องอย่างนี้
โอ้ยมันจับควยทาซาน
โอ้ยสงสารทาซาน
อนาจาร
อีดอกต้อง act เดียวค่ะ act เดียว
เชื่อไหม มันต้องอิจฉาฉันเพราะพวกมันสามคนมันไม่กล้าจับฉันสิ อุ้ย
เสียวอ่ะ หนัก ฉันตัวใหญ่มากบังทาซานไปเลย
กูจะบอกอะไรให้นะถ้าใครไม่รู้ว่าตอนแก่เกษียณจะทำอะไรทำแบบอีเนี้ยแหละก่อนตายอยากทำนี่นักดิวมาเองในแบบอะอยากได้แล้วหีมาปิ้นอะไรตรงตากู
อืม อืม ตายแล้ว
หีไม่มีสิทธิ์มาปิ้นทางหน้ากูนะอ่ะกล้องหันไปดู ขาผู้ชายไม่ไหวแล้วนิสา
มากินป่ะ
เล่นเวทมายกสองร้อยกิโลกรัม
อีนัทหนักพันโล
น้องแมนหันหน้ากลับมากล้องนิดนึงนิดเดียว
เออนึกว่าบูยกประวาน
โอเคมองหล่อๆนะ พออยู่แล้วอยู่อยู่อยู่ฉันมั่นใจมากว่าฉันจะต้องชนะแล้วก็วันนี้น้องแมนจะต้องป้อนข้าวป้อนน้ำพี่แน่นอน
คนดู เขาดูจากรูป
ว่า
ตัวจริงถึงมึงจะสวยแต่เดี๋ยวเจอเพื่อนกู
ทาซานเอาถุงน่องไปใส่ไป
ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเขามีคอนเซ็ปต์เหรอ
มีพอ
คอนเซ็ปต์สลับเพศมา
ฮะ
มันหลอกเป็นเหมือนขากูอะอันเนี้ย
อีตูนน่ะเหรอ
สภาพเหมือนทาซานถ่ายรูปกำลังซึ่ง
เพราะอะไร
บุบหลายะหยาบะบาเละเปะใช่อย่างนั้นได้ยังไง
ตอนกูถ่ายนี่มึงด่ากูแรงอย่างงี้ปะเนี่ย
กูชมสวย
หนูก็ชมหนูพี่นางเหมือนนางฟ้า
ใช่
อีนัทหนักพันโล
นึกว่าบูยกประวาน
จะได้อุ่นใจว่าแบบเพื่อนไม่ได้เมาลับหลัง
ไม่ใช่มึงนั่งไปไม่ต้องนั่งทับตัวกูดิ
อีตูนไม่ได้ท่านี้อีแมน
ใช่ไหมเอาที่มันเหมือนอะ
แล้วมีเออจริงเลยเออเอออีแมนเอาอีกอีแมนเชื่อปะกูไม่เคยรู้สึกมีแอดดิจูดอะไรกับอีแมนนอกจากตอนมาใส่ถุงน่องนั่นแหละ มันเทสผัวกูเลยอื่น
อ้าวมีแฟนแล้วเหรอ
คนอื่น
อ๋อ
สิบแปดบวกอ่ะ
อ๋อ สิบแปดบวกมาก
ฉันต้องเอาหมวกปิดเลยอ่ะ
นี่แล้วนะอี
เออ
ฉันมีอารมณ์
แมนมันทำเสี่ยวอ่ะอีแมนเปิด OnlyFans ไปอีดอกกว่าตากล้องให้เร็วเดี๋ยวกูอุดหนุนรายปี
ยายแมนเสี่ยวมากยายแมนสวงเสี่ยวมาก
อีแมนกูอีแมนกูจัดบาร์แล้วกูจะอุดหนุนรายปีพี่น้องกันขอดูหำสักทีไม่เป็นไรหรอก
เออ เออเปิดเธอ ลงแค่ตอนเช้าก็ได้
กูชนะแน่นอน
กล้องนู้นค่ะ
กูชนะแน่นอน
หัวเถิกเนาะหัวเถิกแป๊บนึง อาจารย์ดึงหัวเจนทำไม
ดึงมาเลยค่ะผมปลอม
เออดึงมันไปเลย
ฉันถามแทนพวกมันก็ได้ถ้าสามคนนั้นแกจะเย็ดใคร
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
แล้วเราจะปีนแต่อีมิกเหมือนเบลผมตรงเนี้ย
เหมือนมาก
โอ้ยพ่ออีมิกโรแมนติกอ่ะ
โรแมนติกมาก
อีมิกเขินอะไร
กูจะขำหน้าอีดอก
เขินอะไร
ปกติสุดเลยให้เมียมองอย่างงี้กูขำ
เขินใหญ่เลย
ดูปาก
โอ้ยดีมากลิ้นต้องแตะกันเลยลิ้นต้องแตะกัน
เอาลิ้นออกมา
เมแกนฟ็อกลิ้นแตะกัน
อุ้ยนี่สวยอุ้ยสวย
แต่จริงๆอะมัน อีนี่มัน
เราไม่เน้นผู้ชายอยู่แล้ว รูปเรามันคือเจงกับทาซานที่เกิดมาคู่กัน
มัน inner
ไม่เจอ มา
ได้รูปแล้วแม่ปัง
เลิศเลิศส่ง AirDrop
ส่งละ
อะไร
ตัดสินกันไปเลย ตูน
อ้าว
ทำอะไร
แต่งรูปแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
แต่งอะไร
หล่อนบีบอะไรเยอะแยะ
สะบับ
ฮะ
ไม่มั่นใจ
ทำไมไม่มั่นใจล่ะ
แกมั่นใจเนาะ
ฉันมัน
ตูนหยุดหยุดหยุดไม่ต้องแต่งรูป พกนี่ไว้
เออ
โซโซโนพลัส
เห็นไหมล่ะ
ตัวนี้เขาเลิศมากช่วยทวงหุ่นสวยเลิศของหล่อนกลับคืนมาได้
เห็นไหมล่ะ
พูดตามฉันโซโซโนพลัส
ซูซูโนพลัส
เออ
ซูซูโนพลัสซูซูโนพลัสเย้
หล่อนก็จะได้มีแฟนที่ไปขอแกเป็นแฟนที่สนามเด็กเล่นหรือสวนสนุกอีกครั้งหนึ่งเพราะแกหุ่นสวยอีกครั้งอ้าวตอนนั้นคุณแกสวยจริง
เออแกไม่อยากทวงหุ่นสวยของแกกลับคืนมาหรอ
เรื่องเดิม
แกต้องทวง
เรื่องเดิม
ทวง
ทวงเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อหุ่นสวยแต่ก็เป็นคนใหม่ไงกินข้าวดีกว่าฉันจะกินซูซูโนพลัส
เออดีแล้วจะได้ทวงหุ่นสวยกลับคืนมา
ฉันทวงมาแล้ว ฉันทวงมาแล้ว
ไหม
คือมาดิเอาคืนมา
ทวงคืนเหรอ
เริ่มการตระเวนโหวตจากผู้คนรอบๆสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
คนนี้เหมือนที่สุดนะคะ
คนนี้นะฮะ ขอบคุณนะคะ
คนนี้นะคะคนนี้เหมือนเจนกับทาซานที่สุดนะคะ เอ้ยพี่มิกพี่มิกได้ คนนี้ คนนี้นะคะพี่ตูได้หนึ่งคะแนนคนนี้ค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะคือน้องช้างนั่นเอง
ค่ะ เออ
แล้วที่นั่นเขาเชื่องมาก
เออ
สั่งให้แบบว่าจับมือก็จับได้สั่งให้เป่าปากก็ได้
เออ หล่อนก็สั่งสิ
ฮะ
จับมือ
ไม่ทำเลยล่ะ
มันไม่ทำอ่ะน้องไม่ทำ
อ้าว
คนที่สั่งได้อ่ะคือทาซานแฟนฉันเขาเลือกแล้ว
เอ้ย
ทาซาน เดี๋ยวล่ะพอเราบอกกับกล้องก่อนเรารู้สึกไงที่เราตัวเล็กกว่ากะเทยที่เราออกกำลังกายมาตั้งนานเนี่ย ทำไมตัวเราเล็กกว่ากะเทยวะอ๋อ
เออ เป็นแค่มุมกล้อง
อ่ะสั่งลองสั่งน้องเป่าปาก
เป่าปาก
เฮ้ย
แกเป็นทาซานจริงด้วยอ่ะแต่เอางี้แกเป็นทาซานตัวจริงแต่
เดี๋ยว
เออ
ใครคือเจนตัวจริง
อ่า
เอ อ เพราะฉะนั้นคนที่จะได้คู่กับทาซานคือผู้ชนะเท่านั้นฉันแหละ
ฉันมากกว่า
ค่ะ
แกเอาอะไรมามั่นใจ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ถาม
ก็ฉันทวงคืนหุ่นดีๆกลับมาแล้ว
ด้วย
โซโซโนพลัส
อ๋อ
พี่นัทเรามั่นใจหรือเปล่า
ฉันมั่นใจอยู่แล้วเพราะฉันกินโซโซโนพลัสมานานแล้วแล้วฉันก็เป็นคนแนะนำพวกหล่อนให้รู้จักโซโซโน
อ้าวแต่พี่ตูนเหรอคะ
ฉันเพิ่งจะเริ่มมั่นใจเพราะเพิ่งกินไปเมื่อกี้
อ่าดังนั้นวันนี้จะได้เป็นเมียทาซานตัวจริงหรือเปล่า
อาจจะเป็น
สวยระดับ
ห้าดาว
ตูนมั่นใจไม่มีใครมั่นเกินอย่างเงี้ยล่ะ
คนที่เหมือนเหมือนเจเหมือนทาซานมากที่สุดคือ พี่นิสาค่ะ
ยกเลยยกเลยยก
จ่ายตังการมาจ่ายตังการ
เอ่อพี่ตูนกับพี่มิกคะแนนเท่ากัน
อ้าว
สามสามคะแนน
เออ
แต่แค่ไม่มีเลย
นี่แต่เป็นเจนยัง
โซโซโน่ โซโซโน่ไม่มีคะแนนเหรอ ทวงความมั่นใจกลับคืนมาได้ไหม ทาซานเราไปเดทกัน นันเน็กบอกให้เราส่งคนไปเดทหน่อย
วันนี้เต็มที่สนุกมากที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ มีข่าวดีด้วยสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยจะได้ส่วนลดในค่าเข้าด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เว้ย
มาตรการความปลอดภัยเนี่ยสูงมากมีการตรวจวัดอุณหภูมิหรือว่าจะแบบ rapid test ได้หมดเลยใครก็ลองหาที่ท่องเที่ยวนะคะก็แวะมาได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแต่สมมติว่าดูเทปเนี้ยเรารู้สึกว่าอุ๊ยเอ็นดูน้องๆเอ้ยเรียนจริงเหรอ
ก็เรียนเรียนชิม
อยากจะช่วยเหลือน้องสัตว์นะคะถ้าเปิดเขาเนี่ยก็ให้สามารถ donate ได้นะคะ ซึ่งกูต้องรีบบอกเลขบัญชีแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะมีการสมสู่กันเกิดขึ้น ตรงนี้เลย นะคะก็ทำบุญกับน้องๆได้ย้อย ไม่ใช่กินกันเองเดี๋ยวพาไปหาอะไรกินรู้ว่าหิว
เฮ้ยไปแล้วนะ เดกับทาซาน
พีคมากเลยอ่ะ อันนี้พีคสุดเลยอ่ะ พี่รัตเร็ว เร็วเอาแบบเมื่อกี้ เร็ว
มากินเลย ป้อนเขาด้วย
หวาน
อะไรกูชนะ
แล้ว
ตูนอ๋อมากินข้าวผักชีอะตูน
ไม่อยากกินเยอะฉันกลัวแบบกลัวแบบว่านั่งรถกลับกรุงเทพแล้วมันอึดอัดน่ะอีมิกยิ่งชอบเบียดด้วย
แกดูไม่มั่นใจเลยอ่ะแกต้องทวงความมั่นใจแกกลับคืนมา ลองถือดิแล้วเชื่อไหมว่ามันทวงความมั่นใจกลับมา
ฉันคืออินฟลูเอนเซอร์แห่งความมั่นใจ
เห็นไหมล่ะ
เอางี้ถ้าอยากมั่นใจเรื่องของหุ่นนะคะ แล้วก็การขับถ่ายต้องโซโซโนพลัสทานง่ายๆโซโซโนพลัสจะช่วยทวงหุ่นสวยเลิศๆของพวกหล่อนกลับคืนมา ช่วยระบบขับถ่ายดีขึ้นบล็อกแป้ง burn ไขมันวันนี้กินไปเลยเต็มที่จำง่ายๆนะ block burn build เบรกบล็อกแป้ง burn ไขมันบิวกล้ามเนื้อ เบรกการหิวบ่อย
อุ้ยพี่นัทมันจะเป็นอันตรายกับหนูปะเนี่ย
มีอย.รับรองปลอดภัยแน่นอน ไม่มีผลข้างเคียงเพราะว่าสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆ no sibutramine ส่วนประกอบจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากกระบองเพชรสาหร่ายสีน้ำตาล L-carnitine และยังเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมแบบ synbiotic
อ๋อ
พุงป่องขับถ่ายไม่สบายก็โซโซโนพลัสวันละเม็ดค่ะ นอกจากสารสกัดหลักเมื่อกี้ที่เมาไป ยังมีสมุนไพรอีก สิบหก ตัวนำเข้าทั้งฝรั่งเศส ญี่ปุ่นและอเมริกา
เลิศพูดมาซะเยอะใครเป็นเจ้าของนี่ก็เชื่อถือได้ยังไงยายนัท
เขาเป็นแม่ลูกที่แบบเมื่อก่อนอ้วนมากร้อยกว่าโลค่ะแล้วลดน้ำหนักกันทั้งคู่เลย ตอนนี้คือหุ่นแบบทวงความมั่นใจกลับคืนมา เขาก็เลยขายดีมากคือมันไม่ใช่แค่ส่วนประกอบแต่ว่าเจ้าของแบรนด์เขาลดจริงเห็นผลจริง
มันน่าเชื่อถือด้วยไง
เจ้าของแบรนด์คือพี่ขวัญขวัญพิรมหลิน
อ๋อ
คือลูกชายนางอะน้ำหนักตัวเยอะมาก แต่กินไปแค่สามเดือนจากร้อยกว่าโลคือ
ปังเลยเหรอ
อืม
ปังมากเลย
แกะสิแกะกินเลย
แกะแกะ
วันละเม็ด
แกะแกะถือถือแกะ
block burn build เบรกอยากทานก็สั่งที่หน้าเพจนี้ได้เลยค่ะเจ้าของแบรนด์เขาลดน้ำหนักได้ขนาดนี้ถ้าใครอยากจะลดบ้างก็รีบสั่งเลยนะคะ
กินอะไรได้ไหม
อ่าเริ่มเลย
สั่งเลยตูนอ่ะกิน
กินแล้วก็กินยากินเลย
กินเลยนะ
เออ
I don't really get it. You said I was your man. We are never fight it. We just don't give a damn. Oh, you are a diamond. I won't let you slip away.
จริง
แต่ดีนะที่พี่นาเอาเคล็ดลับของโซโซโนะเนี่ยมาให้โซโซโน่เนี่ยมาให้พวกเรา
เออ
เอางี้เทปนี้ชอบอะไรกันบ้างส่วนตัวชนะชอบ costume ของแกง hiwwhee หลังๆคือแบบ costume จัดเต็มแบบเกือบทุกเทปอย่างเทปนี้ก็มีธีมว่าเป็นเจนถึงแม้ใครจะแต่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
เจนค่ะ
เขามีสี่ชุดเจนอ่ะ
เออจะเป็นเจนฉบับภาพยนตร์
คลิปหน้าอยากให้แต่งเป็นอะไรคอมเมนต์กันมาเยอะ
อ่า
เขาได้หล่อนแค่ในคลิปแต่ในชีวิตจริงฉันคือ number one
เฮ้ยแรงมากได้ข่าวว่าพี่มีเรื่องชอบด้วย
ชอบมากสัตว์ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยน่ารักน้อง friendly ทุกตัว
เทปหน้าล่ะอยากให้ไปไหนธีมอะไรด้วยเออระบุมาได้เลย
บอกมาหน่อยสิว่าที่ไหนอะแบบเข้าได้แบบคนฉีดวัคซีนแล้วอะไรเงี้ย
เออ
คนที่แบบปลอดที่ปลอดภัยแล้วเขามีมาตรการอะไรเงี้ยที่ไหนเข้าได้มาเยอะๆเลย
จากคุณสวย
จ้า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 
จ้าจ้าจ้า
อยากหุ่น สวยต้องต่อโนโน
โอ้
ไม่ร้องให้มันตรงกับที่ฉันร้องล่ะ
ตัดเพลงมึง
อยากคนสวยกระชับต้องโตโนโน
โซโซโน
โซโซโนค่ะ
ทวงหุ่นคืนด้วยโซโซโนพลัส โปรโมชั่นสุดพิเศษสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสำหรับท่านที่พร้อมโอนจ่าย เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 Facebook โซโซโน Thailand ไลน์ ไอ ดี แอท โซโซโน Thailand โซโซโน พลัส
ไปไหนกันดี
แดกข้าวอ่ะ
มันแล้วไหนที่จะไปอ่ะ
จีบกูปะเนี่ยเหี้ยจีบกูปะเนี่ย มา
แต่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  เขาหอบเขาหอบ